สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพี่รันจะมาซื้อรองเท้า อะไรนะ รองเท้าไปทะเล
รองเท้าไปทะเลรองเท้าเล่นทรายที่เวลาเราใส่แล้วมันไม่เจ็บนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ดีแคชลอนสาขาเชียงใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรองเท้าพี่ละลัน
รองเท้าพี่รันหายไปข้างหนึ่ง
พี่รันเคยซื้อรอบนึงแล้วก็หายไปข้างหนึ่ง
มันอยู่ไปที่ทะเล
ตอนนี้ เราก็จะมาซื้อใหม่อีกรอบนึงพร้อมกับของเรนนี่นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันรองเท้าเล่นทรายของพี่ละลันกับเรนนี่ค่ะ
A few moments later.
มันอยู่ตรงไหน
ตอนนี้เข้ามาถึงข้างในกันแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูรองเท้าเล่นทราย
ทำบอลี
เดี๋ยวเราค่อยเล่นแทมโบลีนกันปะไปดูรองเท้าเล่นทรายกันค่ะ อยู่ตรงไหนเอ่ย ไปเลย
เรเน่
เจอแล้วนะคะ ส่วนรองเท้าเล่นทรายเดี๋ยวให้พี่เขาดูไซส์น้องให้ก่อนว่าอยู่ไซส์อะไร
หนูพี่อันใส่
ค่ะจะมีอยู่สองแบบค่ะจะเป็นแบบปกติเนาะธรรมดาเลยกับอันนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่สำหรับเด็กๆอะค่ะจะใส่ง่ายขึ้นเนาะ
ค่ะ
มันสามารถเปิดแบบนี้ได้
อ๋อค่ะ
ใช่เด็กก็จะใส่ง่ายขึ้นแต่อันนี้มันกันทรายได้ดีกว่าตัวนู้นค่ะทรายละเอียดแต่
Okay.
ค่ะ
มันก็จะเข้าอยู่ดีแต่มันก็จะเข้ายากนิดนึงก็กันพวกแบบหอยเม่นพวกก้อนหินได้
อ๋อ
ค่ะแต่ต้องถามว่าน้องใส่ไซส์อะไรเดี๋ยวให้ลองใส่ดูก่อน
ได้ค่ะ เพราะคราวแล้วเคยซื้อแบบนี้ไป โซนแบบนี้รุ่นนี้ แต่ว่ามันหายไป
หายไปอะค่ะตอนนี้มีมาใหม่อันนี้รุ่นใหม่เลย
ใช่ อ๋ออันนี้รุ่นใหม่ใช่ไหมคะอันนี้รุ่นใหม่
ใช่เพราะว่าอันนี้เราแก้ปัญหาเมื่อก่อนคือเด็กเขาใส่ยากเนาะก็เลย
ค่ะ
ใช้เป็นตัวเนี้ยค่ะเข้ามาเพิ่มให้น้องอะใส่ง่ายขึ้น
อ๋อโอเคค่ะ เดี๋ยวลองให้น้องเขาลองดูก่อนนะคะ
ได้ค่ะลองได้เลยนะคะ
อันนี้เป็นรุ่นใหม่นะคะ นี่แบบนี้รุ่นใหม่ นี่ค่ะ เขาตอนคราวที่แล้วพี่ละลันซื้อรุ่นนี้ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าพี่รันใส่ไซส์อะไร
เดี๋ยวพี่รันจะไปวัดพระพี่รันกับเรนนี่นะคะ
โอเค เดี๋ยวตามพี่รันไปวัดเท้ากันเลยค่ะ ดูซิว่าพี่รันกับเรนนี่ใส่ไซส์อะไร เด็กๆไปวัดเท้าก่อน พี่รันจะเอาสีไหนจะมีสีดำ ตรงนี้มีสีดำ สีเขียว สีส้ม แล้วก็สีม่วง ให้พี่รันเลือก
Okay.
สีส้มม่วง
พี่รันเอาสีอะไร
เอาสีส้ม
สีส้มเอาให้เหมือนน้องเนาะ โอเค พี่รันเลือกสีส้มนะคะ ไซส์ 3 32 33เดี๋ยวพี่รันลองอันนี้ก่อน
อันนี้
ได้ไหม
นะ เดี๋ยวนะ น่าจะใส่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้
อันไหนอ่ะ
อันนั้นไซส์เล็กไป อ่ะลองไซส์นี้ดูไหม
นี่ไว้ไหน เอาไว้ข้างล่าง เอาไว้ข้างล่าง นี่ดูเหรอไม่ได้ไม่ติดกันนี่
อ่ะ
เอาไปได้แล้ว
ลองดิ
มันที่
วิธีใส่แบบไหน จะง่ายหน่อยเมื่อกี้อย่างพี่เขาออกบอกคือมันจะช่วยตรงนี้ แน่นขึ้น โอเคไหมอ่ะ
น่าจะเป็นอันนี้นะพี่แอนใส่ได้
อันนี้ใหญ่ไปเปล่าอันนี้ใหญ่ไป
มัน
แล้วลอง30 31
ไอ้สาม เป็น3 เอ็ด
ใช่อันนี้ใส่ข้างบนนี่เอาคืนตรงนี้ค่ะ อ่ะเจ๊งใส่ไซส์นี้
ไปไหน
30 31นี่ ตรงนี้จะเป็นโซนของไซส์เด็กเล็กนะคะเพื่อนๆตัวนี้รองเท้าเล่นทรายก็จะเป็นแบบนี้อย่างที่พี่เขาอธิบายไปเลยก็จะช่วยไม่ให้ทรายหรือว่าหอยเม่นอะไรเข้าไปในเท้านะคะ จะช่วยเล่นได้แบบดีกว่าไม่ใส่รองเท้าเนาะ อันนี้จะเป็นไซส์เด็กเล็กของเรนนี่จะเป็นไซส์ตัวนี้นะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าเรนนี่ใส่ไซส์อะไร ให้เรนนี่ลอง
เรานี่นะ
อันนี้ของเรนนี่นะคะ ไม่ใช่อันนี้ อันนี้ลูกลองอันนี้ก่อนดิ เดี๋ยวลองให้น้องก่อน
อันนี้อะไร
ลองให้น้องดิ ใส่ได้ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ อันนี้ใหญ่ไป
เป็นที่อะไรอยู่
ไซส์นี้ใหญ่ไป ไซส์นี้ใหญ่ไป ไซส์นี้ไซส์อะไรอ่ะ อันนี้ไซส์นี้เหรอ 24 นี่ อันนี้ 24กว่าจะใส่รองเท้าได้แต่ละครั้ง แม่ก็เหนื่อยเหลือเกิน เด็กๆ อ่ะ เดี๋ยวก่อน ลองอันนี้ก่อน น้องลองอันนี้ก่อนค่ะ อ่ะ อันนี้ลองนี้ก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง อ่ะ ยัดเข้าไป
ถ้าจะเอาแบบนั้น
ใส่ได้ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะ ลองยืนสิคะ ตอนนี้เรนนี่ก็ได้รองเท้าแล้วนะคะ นี่
Okay.
สีส้ม เป็นของละลันเลย สรุปเอาคู่นี้ เอาคู่นี้นะ
สำหรับคลิปนี้พี่รันนะคะมาซื้อรองเท้าแล้วก็มา
อ่ะไหนโชว์รองเท้าหน่อย
เรนนี่กับพี่รัน
โอเค ได้สีอะไรคะ
ชมพู
ชมพูที่ไหนได้สีส้มได้รองเท้าเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ ไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับรันรันแอนเรนนี่ด้วยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
กดติดตามช่องรันรันแอนเรนนี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ